หมดสิบข้อ ถ้าคุณทำได้สิบข้อแล้วทุเรียนตาย ผมอนุญาตให้คุณเอาไม้หน้าสามมาฟาดหัวผมได้เลย แต่ถ้าคุณพลาดหรือมึนสักข้อไม่รอดนะครับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งสังเกตดูทุเรียนจะมีหน้าใบ ด้านนี้คือด้านหลังใบ ด้านนี้คือด้านหน้าใบ เวลาปลูกทุเรียนจะต้องหันหน้าใบเนี่ยไปพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณหันผิดทิศทุเรียนจะบิดตัวเองหาตะวันปีที่สองตายเลย จะต้องหันหน้าใบไปพระอาทิตย์ขึ้น บ้านผมพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้น
ก็ต้อง
ฉะนั้นเวลาปลูกจะต้องหันไป
นั่น
นี่เป็นเคล็ดลับเลยเหรอครับเนี่ย
ด้านนี้ ใช่ครับ ผิดคือยังไงก็ตาย
เออ
ผมลองมาเยอะแล้วครับ ไม่รอด
แต่เขารู้กันทั่วไปไหมครับว่าหน้าอ๋อ
ไม่อะเขาจะไม่บอกความลับพวกนี้กัน
ครับ
เขาจะไม่บอกความลับกัน แต่คนใต้ผมคนใต้ผมอำเภอหลังสวนไง
อืม โอ้ครับผมโอ้
โตมากับทุเรียนจะรู้ดี
ครับ
สรุปข้อที่หนึ่งจะต้องหันหน้าใบไป
นั่นเลย
ทิศตะวันออก
อาทิตย์ ที่พระอาทิตย์ขึ้น
ข้อ ใช่ใช่ข้อที่สองเวลาปลูกทุเรียนห้ามขุดหลุมฝังดินตายครับ
ครับ
เวลารากออกมาไปเจอน้ำใต้ดิน แกะถุงดำปั๊บไปวางไว้บนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาโป๊ะแบบนั้นนะครับ
อ๋อไม่ต้องแกะถุงออกเลย
ห้ามแกะถุงออกแต่ว่าห้ามขุดหลุม เนี่ยพอแกะถุงดำปั๊บวางบนดินตำแหน่งที่จะปลูกเลย
อ๋อ
อ๋อไม่ต้อง
แล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาคูนน่ะ
ไม่ต้องขุดหลุม
ถุงมันก็จะย่อยไปเอง
ไม่ถุงแกะออกครับ
ถุงเอาออก
อ๋อถุง
ต้องแกะออกครับ
วางวางวางลง
แบบแบบนั้นนะครับ
วางลงแต่ไม่ต้องขุดหลุม
วางเลย
คือสรุปห้ามขุดหลุมข้อที่สองเคล็ดลับข้อที่สองห้ามขุดหลุมโดยเด็ดขาด ไปวางบนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกเลย แล้วหาดินจากทางอื่นมาคูนคนใต้เขาเรียกโป๊ะ มาโป๊ะมาโป๊ะแบบ
อืมคนอีสานคูนดินคูนดิน
ใช่
อ่าครับผม
ครับห้ามขุดหลุม ข้อที่สาม ตำแหน่งที่เราจะเอาต้นทุเรียนไปวางที่เราจะคูนดินหาหินฟอสเฟตสามกำมือโรยรอบๆก่อนที่จะเอาต้นทุเรียนไปวางก่อนที่จะคูนดินมดมอดปลวกเชื้อโรคเชื้อรารากเน่าไม่กล้ามายุ่งทุเรียนจนกว่าทุเรียนจะออกดอกเลยฉะนั้นข้อที่สามหินฟอสเฟตขาดไม่ได้บ้านเราไม่มีขายแต่ผมมีถ้าลูกค้าซื้อสิบต้นปั๊บผมจะแถมให้ฟรีสิบต้นอยู่ในห้องนี้ครับ
ฟอสเฟต
ขายไม่ได้เพราะอะไรไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยและยามันมีความผิดกระทรวงพาณิชย์เขาเล่นงานตายก็ผมถ้าซื้อสิบต้นแถมให้ฟรี ข้อที่สี่เวลาปลูกทุเรียนนะครับดินที่เป็นรูปถุงเนี่ยเบ้าแตกไม่ได้หรือดินที่เป็นรูปถุงแตกไม่ได้ถ้าเบ้าแตกรากแขนงกับรากขนอ่อนที่พันเป็นก้อนขาดตามรอยแตกตายดูดอาหารไม่ได้ค่อยๆมอดฉะนั้นคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตกแต่วิธีของผมง่ายๆหาคัตเตอร์คมๆมากรีดเอาแผ่นตูดเนี่ยทิ้งไปเลยข้างๆใจเย็นๆเก็บไว้ก่อน
อืม อ๋อ อื
เวลากลบดินกลบทั้งถุงพลาสติกเลยพอกลบได้ที่ปั๊บจับขอบให้แน่น
ม อ๋อ
หรือคุณจะปลูกแนวไหนก็ได้อย่าให้ดินแตก
อย่าให้เบ้าแตก
ถ้าดินแตกใช่
ดินแตกเบ้าแตก
ถ้าต้นละสองพันไปก็ตายตายครับแต่มันไม่ตายเดี๋ยวนั้นมันค่อยๆดูดอาหารไม่ได้มันค่อยๆมอดค่อยๆเฉาแล้วก็ตายไปเลย
ตายแน่นอนใช่ไหมครับ อืม ครับ
สรุปข้อที่ห้า เวข้อที่ห้าเวลาเอาดินกลบทุเรียนนะครับห้ามกลบบนนี้อีกประมาณห้าเดือนมันจะให้รากแขนงหรือรากอากาศโผล่ขึ้นมาหายใจฉะนั้นเอาดินปิดบนถุงไม่ได้แต่ปิดจากตรงนี้ไปได้คือโป๊ะจากตรงนี้ไปได้ดินเดิมห้ามปิดเด็ดขาดแต่เอาใบไม้ฟางหญ้ามาปิดได้แต่ห้ามเอาดินปิดถ้าดินปิดไม่ได้ครับมันหายใจไม่ได้ตายแต่พอเบอร์เดือนที่ห้าเดือนที่หกจะมีรากโผล่ขึ้นมาไม่ต้องเอาดินไปกลบครับเขาโผล่ขึ้นมาหายใจโดยเฉพาะเลย ข้อที่หกต้นทุเรียนเวลาซื้อไปลูกค้าต้องทำการบ้านเองถ้ายังไม่ถึงสองปีต้องทำหลังคาพืชพี่เลี้ยงปลูกกล้วยปลูกมะละกอให้เขาโดนแดดได้รำไร
อ๋อ
แต่ถ้าต้นกล้าสองปีแล้วให้โดนแดดจัดๆได้เลยฉะนั้นลูกค้าต้องทำการบ้านเองว่าลูกค้าซื้อไปสมมติว่าปีหกเดือนคุณต้องไปทำหลังคาอยู่หกเดือนแต่ถ้าซื้อสองปีไปแล้วแต่ของผมหมดครับสองปีสองร้อยบาทหมดละ
สองปี
ปลูกกลางแดดได้เลยไม่ตายแน่นอน ข้อที่เจ็ดเวลาปลูกทุเรียนอย่าปลูกหลุมละต้นไม่ได้กินหรอกครับพอเวลาออกดอกมาปั๊บต้องไปหาดอกตัวอื่นมาผสมให้มันยุ่งยากวุ่นวายแต่ถ้าหลุมนึงสี่ต้นห้าต้นหรือหกต้นหรือยังไงก็ได้อย่าให้ปลูกหลุมละต้นได้กินแต่ถ้าปลูกหลุมละต้นไม่ได้กิน
หลุมละต้น อืม ข้อต่อไปเลยครับผม
นี่นะครับหลุมนึงไปถ่ายของจริงจากจังหวัดชุมพรผมไปถ่ายมาทั้งหมดยี่สิบสวนหนึ่งละ
อืม
ห้าต้น คุณดูดิครับ
โอ้ต้องแบบนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับคือถ้าปลูกหลุมต้นเดียวเนี่ยไม่ได้กินแน่นอนได้กินแต่คุณต้องไปผสมเกสรให้มันต้องเด็ดดอกอื่นต้นอื่นไปเจ้มให้มันแต่ถ้าอยู่อย่าง
อ๋อ อันนี้มันจะมันจะอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติของมันเลยมันจะเกิดความชื้นสัมผัสในกลุ่มแมลงผึ้งแมลงภู่มากันเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าหลุมละต้นถ้าได้กินต้องผสม
อ๋อ ต้องทำเอง
ใช่ครับ
อืม
ข้อที่แปดเวลาเอาดินมากลบต้นทุเรียนนะครับห้ามเอาขี้งัวขี้ควายหรือเอาฝุ่นมากลบเพราะว่าผมคนขายทุเรียนผมกลัวว่าใบมันจะไม่สวยมันจะไม่งามผมใส่ปุ๋ยบำรุงใบบำรุงรากบำรุงโคนทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มถ้าคุณเอาปุ๋ยมากลบอีกตายครับฉะนั้นเอาดินเนี่ยเปล่าๆเนี่ยมากลบแต่พอครบเดือนปั๊บ ปุ๋ยที่อยู่ในถุงหมดแล้วเริ่มเหลืองแล้วฉะนั้นพอครบเดือนปั๊บคุณหาหินหาปุ๋ยอินทรีย์ครับมาใส่เดือนละครั้งเดือนละครั้งทุกอย่างสวยเลยครับเหมือนกันที่ผมปลูกนั่นแหละ ข้อที่เก้าเวลาคนกรีดถุงทุเรียนมาปั๊บจะเจอรากงอ ให้ตัดรากงอทิ้งเลยครับไม่ต้องกลัวตายหรอกครับตอนนี้มันไม่ไม่ได้ตัดมันมีสองราก
โอ้ ต้องตัดอย่างนี้เลยเหรอครับนี่
อะไรครับ
ต้องตัดอย่างนี้เลยเหรอครับโอ้
ใช่ครับต้องตัดเลยไม่ตายแต่ถ้าคุณไม่ตัดตายครับเนี่ย
อืม
ไม่ตัดนี่ตายครับฉะนั้นพอมีรากงอครับตัดออกเลย ข้อที่สิบถ้าซื้อต้นทุเรียนสังเกตดูเรือนเพาะชำไหนที่มี ยู วี เรียบร้อยแล้ว ต้นกล้าอยู่กลางแดดแล้ว ปลูกซื้อแบบที่กลางแดดได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องทำหลังคารอดตายชัวร์แต่แบบนี้รอดเหมือนกันแต่คุณทำหลังคาให้แน่นหนานิดนึงนะครับเพราะทุเรียนไม่ชอบแดดประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงฉะนั้นข้างบนคุณปิดให้แน่นหนาเลยแต่แปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงชอบจากบ่ายสองจนถึงห้าโมงชอบฉะนั้นปิดข้างบนให้แน่นหนาแต่ถ้า ยู วี เรียบร้อยกลางแดดแบบนั้นได้แล้วไม่ต้องปิดครับรอดชัวร์สิบข้อนะครับ
ข้อ
คุณทำให้ได้
ก็นี่ก็เป็นเคล็ดลับการปลูกทุเรียนนะครับจากกูรูทุเรียนเลยนะครับผมก็
ครับ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็เป็นวิทยาทานสำหรับคนอยากปลูกทุเรียนกินด้วยนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นสิบข้อที่ไม่เคยฟังมาจากไหนเลยนะครับผม ขอบคุณครับ
การแกะ